ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง 30% ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี 2566 ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม FDROF คนดูคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะผมปืนที่ผมจะมาเล่นนะฮะมันมีที่มาที่ไปนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว AK-47 นั่นเองนะฮะเนื่องจากนะผมตอนที่ผมวอร์มมือก่อนจะอัดคลิปนี้นะฮะผมก็ลง rank ปกติ ผมเจอแต่ปืน meta ทั้งนั้น ซึ่งแบบว่ามันก็เป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ เมนมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> น่ารู้สึกหงุดหงิดผิดปกตินะครับผมเจออะไรแบบ Fennec CBR4 อะไรพวกเนี้ยไม่หยุดเลยนะฮะผมก็เลยเอาละวะกูเอาปืนอื่นมั่งเอามาเฉิดฉายสักหน่อยดิมันจะเป็นยังไงนะฮะผมก็เลยจับเจ้าตัว AK-47 มานะครับผมลองดูว่ามันจะโหดหรือเปล่าแต่พอยิงจริงเอ้าโหดเสยว่ะ <laughs> แต่ต้องแต่งแบบนี้นะครับถึงจะเข้ามือดีที่สุดเพราะว่าผมลองแต่งแบบหลายแนวมากแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูก่อนวิเคราะห์ก่อนนะครับก่อนที่จะแต่งตามนะว่ามันเป็นยังไงนะผมโอเคตอนนี้ก็อยู่ในด่าน Raid เป็นไง Raid นี่ตายใส่น้องดู ระยะอ้อระเบิด ระยะใกล้ๆนะฮะบอกได้เลยว่าแป๊บเดียวดูครับนี่ไงล่ะเห็นปะไม่จำเป็นต้องมี CBR4 ไม่จำเป็นต้องมี Fennec ดูครับ1 2ไม่ได้ยินเหรอจ้าน้องอยู่ข้างหลังเนี่ย เรียบร้อยไปดิ โอ้โห เดี๋ยวนะครับผมได้ยินเสียงนะสักครู่นึง เฮ้ยไปแล้วเดี๋ยวทำไมเสียงมันพลวันเอ้ยมันมี2ทางชิบหายแล้วมันมา2ทางพร้อมกัน <laughs> โอเคไปใหม่ครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่า ต้องพูดลำตามตรงนะครับว่า AK-47 เล่นค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้ายิงได้ยิงนิ่งยิงเป็นคุมปืนได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ปืนอื่นแน่นอนนะฮะแต่ว่ามันเสือกดี <laughs> ในระยะใกล้ <laughs> ในระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยมันดีนะแต่พอระยะไกลมันแปลกๆไม่รู้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละเราอยากแก้เผ็ดไงเราไม่อยากเล่นปืน meta ไง Fennec CBR4 มันเก่าไปแล้วไอ้น้องนี่เป็นไง โอ้โหระยะนี้ ไปครับผมเปลี่ยนกระสุนก่อนนี่ มาดิครับเรียบร้อยนะฮะโอ้ยโอ้โหไม่จำเป็นต้องมี skin mythic ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าของแต่งเอาอะไรออกแล้วก็ไปใส่เป็นลำกล้องแทนหรือว่าจะแต่งแบบผมก็ได้แล้วก็ไม่ต้องใส่กล้องเอานะครับแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ายังไงมี skin mythic มันก็โกงกว่าอยู่แล้ว <laughs> ต้องยอมรับในจุดนี้ นี่ล่ะ เรียบร้อยไปดิ โอเค มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ เปิดไปเลยครับผม UAV โอเคครับผมตอนนี้จุดย้ายไปแล้วนะฮะเรายังไม่ได้แทบยิงใครเลยนะตอนนี้ยังไม่ได้เฉิดฉายเลยไอ้น้อง โอ้โหไฟ ฝั่งหนูเล่นไฟเยอะมากครับประมาณ3คนมั้ง ที่ผมสังเกตนะประมาณ3คนนะครับ แต่ต้องใจเย็นก่อนมีคนหรือเปล่า จุดนี้เสี่ยงหน่อยแต่ว่าต้องเข้าครับเพราะว่าเป็นจุดที่เข้าง่ายแล้วก็ ศัตรูไม่ค่อยอยู่นะครับจุดตรงกลางเนี่ยเอาจริงแล้วคนไม่ค่อยเข้านะแต่ผมชอบเข้านะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ศัตรูไม่ค่อยมองนะฮะ <laughs> โอเคตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเข้าง่ายๆครับปุ๊บเห็นปะปึ๊บ ปึ๊บ3ตัวรวดแค่นั้นโอ้โห4ตัวกูไม่ไหวแล้วปาไฟอัดกูด้วย <laughs> โอ้โห KRM จี๊ดจัดเลย วิ่งเอาปืนมายิงกูก็ตายแล้วโอ้โห สวัสดีโอ้โหผมโดนไฟอีกแล้วโอเคกูได้เจ้าของไฟมาก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ผมโดนไฟอีกแล้วคือไฟเยอะมากครับผมตานี้โมโลทอฟนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราเข้าจุดจัดๆนะครับผมเข้าบ้างแหละ ขวามือฮัลโหลไม่มีนี่ละมาดิครับวิ่งมั่วๆอย่างนี้เหรอ KRM KRM โอเคไปครับผมไปกันต่อ เดี๋ยวนะ มันแปลกๆนะเดี๋ยวศัตรูมันอยู่ตรงไหนวะผมไม่มี UAV ด้วยน่าจะอยู่ข้างหลังฝั่งนี้นะครับ ฮัลโหล ได้ยินนะครับได้ยินนะครับเจอ AK-47 ของพี่ไป ฮะตอนนี้ผมยังไม่ลงแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อศัตรูเกิดนะครับถอยไปเพื่อน ดูครับระยะนี้ครับดูครับใครบอกไม่โหด ใครบอกไม่โหดดูปืนดูปืนด้วยอุ้ยไม่ไหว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 โอ้โหกระสุนก็หมดเลือดก็หมด แม่งเอ๋ยแล้วแม่งเจอ SKS ด้วยระยะไกลจัด ว้าวตกใจหมด โอเค ตอนนี้จุดย้ายอีกแล้วนะครับผมไปอยู่ตรงกลางใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะเอ้ย เดี๋ยวตัวนี้มาครับผมตัวนี้มา สวัสดีครับเอาไม่ตายแม่งเอ้ย <laughs> คือปืนมันต้องบอกว่า damage มันไม่ได้จีมากนะครับพอใส่ของแต่งแบบเนี้ย นะฮะผมก็เลยอาจจะไม่ชินกับ damage สักเท่าไหร่นะครับยิงประมาณ 4-5 นัดนะครับปืนนี้นะถ้าแต่งแบบนี้นะแต่ผมบอกได้เลยว่ามันสู้กับ SMG ได้อะแค่นั้นแหละ นะฮะเราไม่พูดไงเราทำให้เห็นเรายิงให้ดูเนี่ยว่ามันทำได้จริงๆ นี่ฮะมาดิไอ้น้อง KRM เหรอคิดว่าเปรี้ยวมากมั้ง เปรี้ยวมากมั้งนี่ล่ะ <laughs> ผมต้องวัดจริงๆนะฮะต้องเปิดเกาะวัดนะฮะเกาะนี้ให้เธอคนเดียวเลยอะ เพราะว่าไม่ไหวนะครับเมื่อกี้โดน KRM นี่ป่านี่เราเสียสีนะนี่ตายไปใช่น้อง มาอีกไหมมาอีกไหม นี่ผมต้องใจเย็นก่อนนะครับ นี่ไงขึ้น scope ก็เร็วนะครับคือที่ผมแต่งมาคนที่คุมปืนไม่เก่งอาจจะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าที่ผมแต่งมาผมจะเน้นลั่นไว1นะครับเน้นเล็งเร็วเน้นโยกเร็วอะไรพวกนี้นะครับคือ จะเป็นการพิ้วซะมากกว่าเปลี่ยนกระสุนไวอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของความนิ่งอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ต้องคุมเอานี่ปาไป2นี่โอ้โห มึงก็เยอะเกินมาไม่หยุด โอเค คนที่คุมปืนไม่เก่งผมไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับ AK-47 ตอนนี้ไอ้ ก็มาดิเป็นไงครับ <laughs> อย่ามาวัดกับพี่น้องพี่ขอร้องแหละมาให้หมด ดูเอา ไปไหมครับไม่มีเนาะมีป่ะเดี๋ยวผมโดนอีกอ่ะเหมือนเมื่อกี้อีกอ่ะ มาข้างหลังอีกอ่ะ มีไหมมีไหมกูเล็งรอเลยมา <laughs> เล็งรอเลยมา โอเคครับผมตอนนี้เพื่อนเรายึดจุดสบายๆครับอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บชิบหายแล้วมีคนเรียกโกเลแอดด้วยครับ โอเคเพื่อนเราเก็บได้ มีคนเรียกโกเลแอดแต่ว่าผมน่าจะไปไม่ทันแล้วนะครับตั้งนานแล้วด้วยเขาขึ้นโกเลแอดแล้ว โอ้ลุงนี้ไปฆ่ามันดีกว่าโอ้โหยิงทะลุไป10โคตรเบาอ่ะแต่ว่านูครับระยะใกล้ หายเหมือนฝุ่นอ่ะแบบฟรูนะฮะพอๆกับ CBR4 เลยเนี่ย ดูครับ อุ้ยเดี๋ยวข้างบนโอ้โหมีตัวแถมว่ะโอ้โหนั่งย่องซะเป็นไง แต่พี่ไม่กลัวหรอกน้องวัดได้ดูครับวัดได้แค่นั้นแหละ <laughs> แต่ว่าเห็นแค่หัวแล้วพี่ก็ยิงนะ โอ้ไม่ไหวครับโกเลแอด โอ้เขาน่าจะเล่นไอ้นี่หรือเปล่าเก็บแต้มเขาเล่นบูทแต้มครับไม่ใช่เก็บแต้มใช่ปะวะไอ้รูปมือเมื่อกี้มันคือเก็บแต้มหรือบูทแต้มวะน่าจะเป็นเก็บปะหรือบูทวะ <laughs> ช่างมันเถอะนะฮะแต่ว่าก็เป็นเกี่ยวกับแต้มมันเองนะถึงได้นี่แหละตายไปซะอย่างน้อยผมได้โกเลแอดพอ แต่โกเลแอดนะครับผมเฉยๆมากเลยมันทำลายง่ายนะครับถ้าเล่นกันจริงๆอะ ระเบิดสักหน่อยนะฮะแล้วก็เอาของเข้าไปใส่นี่จบแล้วโกเลแอดนะฮะไม่คุ้ม มาดิครับดูครับระยะนี้ โอ้โห ยิงนิ่งนะฮะดูฮะดูผมยิง ดูยังไงเรียบร้อยไปดิ2ตัวดีนะไม่ปาไฟถ้าปาไฟถ้าผมตาย <laughs> ตอนนี้จุดย้ายแล้วผมไม่จบไม่สิ้นสักทีนะฮะ โอเคเรายังอยู่ที่1คลองที่1โอ้ AK47 นะฮะคลองที่1เรียบร้อยไหมโอ้จบไปแล้วนะฮะสำหรับเกมแรกของเรานะครับ AK47 เราก็เฉิดฉายได้แล้ววะไปต่อกันตาที่2เลยเกมแรกยังไม่พอสำหรับผม
1 hour later.
โอเคครับผมด่านที่2เนี่ยฮะเราอยู่กับซับมิดนั่นเองนะครับผมเป็นด่านที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นด่านระยะใกล้ พอสมควรเลยนะเล่นไกลค่อนข้างยากนะครับด้วยจุดด้วยอะไรแต่ว่า เราจะมาจัดให้ดูผมจะมาจัดให้ดูเองว่าเจ้าตัว AK47 เนี่ยมันทำได้ นี่ปาระเบิดไปแล้ว งัดระเบิดไปแล้วมาครับ สวัสดีครับผมเอ้าโอ้เพื่อนเราฆ่าไปได้นะฮะเพื่อนเราเล่นลูกซอง2คนนะครับผม ผมรอเลย ผมรอเลยอะไรน้องเฟเนกเหรอ <laughs> เฟเนกเหรอเฟเนกก็เจอเอ้ยแสบตา แสบตาจังเลย ไปดีกว่า เฟเนกก็เจอไปดิ โอ้ยโอ้โหแม่งทำไมผมนัดเดียววะเลือดผมไม่มีเหรอ <laughs> ทำไมผมโดนนัดเดียวหรือว่าแบบแบกเรียบร้อย โอเคผมเจอแล้วอยู่ไงครับ อะไร CBR4 อย่ามาเห่าอย่ามาเห่านี่ไงตายโลด ระยะใกล้อย่างนี้มาดิครับ มาดิครับเฟเนกเฟเนกเหรอ <laughs> เฟเนกเหรอเจอ AK ระยะใกล้ไปดิเฟเนกก็ร้องนะครับมันอยู่ที่ฝีมือนี่ไงเฮ้ย ผมลืมไปว่าห้ามโม้เดี๋ยวผมตาย <laughs> ผมโม้อีกแล้วท่านผู้ชมใครก็ได้ห้ามกูทีกูห้ามโม้ โม้แล้วกูตายตลอด โอเคเราเฮ้ยเดี๋ยว อะไรครับอะไรครับ อย่ามาห้าวนะ CBR4 มันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก มาแล้วครับ1 2 3ฟิวนี่ล่ะ เรียบร้อย เปิดรถของเล่นไปก่อนฮะข้างหน้าดูยังไงครับผม AR จะไปไหนหรือ จะไปไหนหรือจะไปไหนหรือปาด2ปาด3ไปดี ดูความโหดนะฮะยิงได้ทุกระยะมาโอ้ยโอ้ชิบหายแล้วชิบหายโอ้ยิงไม่ตายด้วยชิบหายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด <laughs> KRM เขามึนมากเลยนะโอ้ถ้าเมื่อกี้เขาแพ้ผมนี่ผมเป็นผมอายนะ <laughs> KRM แพ้ AK แต่ว่าเขาดันชนะไงแต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ มาครับผมข้างหน้าเอ้ยโอ้โหหลังเข้า ไม่ได้ยินเฉยเลยผมกำลังซัดระเบิด ไม่เป็นไรเอ้ยข้างหน้ามา KRM เหรอจ๊ะ <laughs> วิ่งอย่างนี้ก็ตายดิ <laughs> วิ่งอย่างนี้ก็ตายดิน้อง ซัดนี่แหละซัดเข้าหน้าเข้าให้พี่ขอชิมหน่อยเซ มาอีกไหมครับตอนนี้เพื่อนเรายึดจุดสบายๆครับผมไม่ต้องห่วงเพื่อนเราคุมให้ AK มันคลองอยู่แล้วตรงนี้ ผมเปิดเกาะรอไว้เลยนะฮะผมไม่ค่อยห่วงอันติอยู่แล้ว นะฮะไม่ว่าจะอัดคลิปหรือไม่อัดคลิปนะฮะไม่ห่วงอันติช่างมัน <laughs> เพราะว่าเปิดอันติทีไรนี่ตายตลอด โอเคเรายึดสบายๆครับผมตอนนี้ ฟู้ เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงแปลกๆผมได้เอ้ามันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไปครับเปิดรถของเล่นไปเลย ข้างในครับมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหเยอะแยะข้างในก็มีแต่ว่าผมไปจุดใหม่ดีกว่า ผมวิ่งจุดใหม่ดีกว่าครับเพราะว่าจุดเก่าปล่อยมัน ข้างหน้ามา เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันมีที่โอ้โห ไอหมอนั่นมันมีที่แอบอะผมไม่มีที่แอบแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราก็ยังฆ่าเขาได้อยู่ หมาป่ะน้อง ข้างหลังเข้าครับเฟเนก ไม่เฟี้ยวเฟเนกไม่เฟี้ยวนี่ต้องเจอ AK นี่เหรอ CBR4 เหรอ <laughs> โคตรสะใจอะเวลาผมยิงเฟเนกกับ CBR4 ได้อะสะใจมาก กูจะไม่โม้ละ <laughs> ผมจะไม่โม้ละพอละกูช้ำนี่ไงล่ะ CB เอ๋อโอ้ยกำลังจะโม้เลย <laughs> กำลังจะบอกนี่อ่ะ CBR4 กูแตก โอ้โห โอเคฮะห้ามโม้ห้ามโม้ ใจเย็น โอเคครับผมตอนนี้ยังไงฮะเฟนิกซ์ขอได้ซัดหน่อย เฮ้ยชิเป่งแล้วโคตรเยอะโอ้โหปาไฟผมเจอไฟตลอดครับผมไอ Molotov เนี่ยแม่งขยันปาซะด้วย <laughs> ไอเราก็ว้าวุ่นกันเลยทีเนี้ย โอเค เอาโมมีหรือเปล่า ฮัลโหล ไม่มาเอ้ยโอ้โหระเบิดใครวะน่ะ ข้างล่างนะครับข้างล่างนะฮะขอพี่ชิมหน่อยสิโอ้โหเพื่อนเราเผาหมดเลยเพื่อนเราเผาเป็นตอตะโกหมดเลยโอเคเรียบร้อยกูตายนะฮะข้างบนก็มีข้างล่างก็มา แสบตาอีกแล้วเฮ้ยเอ้าจ้าเอ๋บัมบัม <laughs> โอ้ผมไม่น่ารอดแล้วแหละโคตรเยอะเลยโอเคทำใจไปแล้วครับ ไปกันต่อครับผม จังหวะนี่เฮ้ยโอ้โหโดน EMP แกผมรู้แล้วไงท่านผู้ชมบอกผมมาคอมเมนต์บอกผมมาว่าไอ้ที่เป็นกริชอย่างนี้นะครับมันคือEMP เนาะเอาไว้ ล้างอุปกรณ์ใช่ไหม กูแตก CBR4 เข้าหัว ไปครับผม จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋มาดิ มาดิเจอ AK หน่อยป่ะน้องเจอ AK หน่อยเปล่าอุ้ย Predator Missile ว่ะ เจอ AK หน่อยเปล่า โอเคฮะเนี่ยผมเจอดู kill feed ดิครับเจอแต่ CBR4 นี่ไงล่ะลวด2ไปดิทั้ง Fennec ทั้ง CBR4 ลุมผมเอา AK ไม่ลง เป็นไงโมได้แล้วครับผมจบเกม Fennec CBR4 มาพร้อมกัน2ก็บอกเอาผมไม่ลงอ่ะ <laughs> โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ขำๆนะครับอย่าซีเรียสนะครับเป็นการ entertain เฉยๆนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะไปอะไรกับใครนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับฆ่าไปทั้งหมด28ตัวตายไป26นะฮะส่วนใครอยากแต่งปืนก็แบบนี้เลยนะครับอยากจะเถื่อนเหมือนผมเนี่ยวิ่งยิงจุกๆนะฮะต้องแบบนี้เนี่ยฮะบอกได้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับคำพูดคำจาใดไม่ดีผมขออภัยด้วยนะครับเพื่อการ entertain ให้คลิปสนุกเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครนะครับผมบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ